สวัสดีครับ ท่านผู้ชม ที่อยู่ทางบ้านและดูไลฟ์สดอยู่นะครับ คนไหนที่เดินทางมา ชมบารมีพ่อพลายเอกชัย ก็อย่าลืม มาจุดธูป ขอพรปู่ย่าประกำก่อนนะครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชม ที่อยู่ทางบ้านและดูไลฟ์สดอยู่นะครับ คนไหนที่เดินทางมา ชมบารมีพ่อพลายเอกชัย ก็อย่าลืม มาจุดธูป ขอพรปู่ย่าประกำก่อนนะครับ สวัสดีครับ เอ่อพอเราไหว้ปู่ย่าประกำเสร็จ ขอพรปู่ย่าประกำเสร็จแล้วก็ ไปชมบารมีพ่อเอกนะครับ เราไปยืนฟังเสียงพ่อเอก พ่อเอกจะร้องเสียง คำรามออกมาเหมือนสิงโต แล้วก็มีอีกเสียงหนึ่ง เหมือนเสียงเสือแต่เสียงเสือเหมือนเสียงเสือจะเสียงเบามากเวลาพ่อเอกใช้ใช้เสียงต่ำก็จะเหมือนเสียงเสือ โคกโคกเหมือนเสือ แต่เวลาใช้เสียงที่เต็มเต็มพลัง จะเหมือนเสียงสิงโตดังโครกใหญ่ๆนะครับ แล้วก็กิจวัตรประจำวันของพ่อเอกก็คือ ตื่นเช้ามา มีคนมาเยี่ยมเยียน ถ้าคนไหน คนไหนพ่อเอกปลื้ม จะให้พรแล้วก็ เสกสายให้สายเสก ผมนี่ได้รับประจำนะครับ เดี๋ยวไปดูคลิป ต่อกันเลยนะครับ มี ฟังเสียงเสือเสียงสิงโตของพ่อเอกแล้วก็ ดูพ่อเอกสายเสกเมตตาให้ ทุกคนที่มาหานะครับ แล้วก็ ชุด ลอดท้องพ่อเอก บางคนที่โดนคุณไสยนะ โดนคุณไสยก็จะ หายไป คุณไสยที่โดนคุณไสยใส่ ก็ จะหายพอลอดท้องพ่อเอก จะหายทันทีเลย ติดตามครับผม ครับผมเดี๋ยวดูคลิปต่อเลยนะครับ
เดี๋ยวรอตรงนู้น เดี๋ยวรอนะเดี๋ยวเดี๋ยวรอตรงนู้นทีเดียวเพราะเดี๋ยวจะทำพิธีรวมทีเดียวถูกไหม
ช้างมาจากไหนนะช้างป่านี่อุ้ยมาจากเขาใหญ่ใช่ไหมโอ้โหพวกนู้นนู้นท่านผู้ชม ไงคุณคุณเลยบัดเนี่ยเอ้าเราแหละน่ะคุณอ่ะ
เอาแบบค่อยๆเลย
มาทางนี้ช้างมาทางไหนนี่
เขาถ่ายวิดีโอไว้เลย เดี๋ยวพ่อจะ
โอ้ ไงคุณคุณเลย ถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเลย
สิบกว่านาทีเงี้ย
ถ่ายเลยถ่ายเลย
ถ่ายทั้งขวางอ่ะ
อันนี้แนวนอนเออโอเค กดใหม่แล้วก็เดินแนวนอนปรับให้ได้เด้อ โอ้โหระบายแล้วนะเห็นมาสองรอบฉีด ระบายออกแล้วบัดนี้อ่ะฉีดออกฉีดออกนั่นอย่างนั้นนะฉีดน้ำมันออกมาได้ไร หามันจะได้ฮดบัดนี้พ่อเอก
ไม่ได้หันกล้องม้วนกล้องได้ป่ะ
นะ เขาก็ปรับในจอมัน
โอเค
ก็ถอยออกที่ก็ถอยออก เห็นไหม มันจะมีในแนวนอนอยู่ ตรงไหนล่ะ ตรงนี้แนวนอน นี่ไง เขียวๆโอเคมันจะแป๊บแป๊บเองถึงนอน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 หมุนเลยบัดนี้
คุณเจนะ
เออมันก็จะเป็น
เอาก่อนบ่
ออกก่อน
เอากล้องบ่
เออออกไปออกไปเลยเขากล้องมาเนี่ยมันก็จะหมุนเองถ้าหานอนเป็นเองหานอนไปเลยหานอนจุกันมันจะกด เล่นแล้วเป็นเล่นกล้องครับตัวนั้นน่ะมันถือท้ายถือกดตัวแดงๆกันตัว
เอา
เออนั่นมันถือไล่ มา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 ดูกันกับพระเอก เอออยู่กันอย่าเพิ่งไปไหนนะครับทุกคนกำลังมันกำลังมัน โอ้ยกำลังมัน ผมนี่ตื่นเต้นอ้าวเป่าไกลคุณๆเลยป่ะเนี่ยเอาช้างป่าเนี่ยมาจากไหนเนี่ยมาจากไหนเนี่ยช้างป่าเนี่ยหลุดมาจากไหนเนี่ยโอ้โหช้างเผือกด้วยนะเนี่ย โอ้ นั่นเห็นบ่ล่ะหำเราหดลงเห็นบ่ล่ะน้ำมันมันไหลออกอ่ะเห็นบ่กันได้ยาง โอ้ไงคุณๆเลยป่ะเนี่ยอ้าวเพิ่น ยิงปืนใหญ่พระเอกยิงปืนใหญ่ มือเนี่ยจะลูกบอลมาใครน้อยจะสนับสนุน ลูกบอลเนี่ยให้พระเอกเตะเนี่ยกับ
ครับแต่เอา
ทีมยูทูบเบอร์เนี่ย
เอาตีนบด
เอ้า
เอาตีนบด
ปืนใหญ่
ฝุ่นว่าเป็นอะไรเสีย
ปืนใหญ่โอ้โหปืนใหญ่เป็นไงพระเอกยิงปืนใหญ่แล้วโอ้โห ยิงข้างบนยิงใต้ตาโอ้โห
เจ้าเคยได้ยินแต่หนุมานคุกฝุ่นนั่นวะ
แมน ปาดอีหยังคือว่าคุคุณเนี่ยพระเอกคุกฝุ่นนะเนี่ยปูด เย้ เป็นไดเป็นได ใบคอยจัด โอ้ยแล้วก็จีมวนเราเนาะโอ้ยช้อปปิ้งเลยพระเอกช้อปปิ้งเออเย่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  มาแล้วมาแล้วอ่ะไปโชว์ ไปโชว์ให้พี่น้องดูหน่อยค่อยมาใหม่อีกทีหนึ่ง นู่น
เร็ว
เอฟ ซี รออยู่ข้างโน้นเป็นเป็นแถวอยู่โน่นเนี่ยไปครับไปชมให้หน่อย
พูดไปเอากล้วยพูดไป
อืม
ยกขาข้ามไปนะเออ เอาก้าวขาขึ้นไป
ไปบ่เป็นเลยที่นี่
บ่ค่อยได้ก้าวยาว
บ่แมน บ่หันจากเมื่ออันที่
กูตกลมบ่เฮ้ยกูตกลมบ่สู
ไปเร็วเร็วเร็วเก็บเอากล้วยพูด
บ่หันจากเมื่ออย่างวะ
ไปเก็บเอากล้วยพูดเฟืองมาเอา
เออ เว้ยเบื่อ นอนต้องเมทไทยแล้วไม่ต้องจะได้คิ้วดู ต้องต้องสูตรพญายนนท์สูตรพญายนนท์
ที่ที่เรานอนไทยๆอยู่ไม่เห็นเราไปลงจักเทียเลย
ใบไม่สวยไม่กินด้วยดึงทิ้งอ่ะ
เห็นเยอะด้วยบ้านมีเยอะแยะ
กินยากต้องมาดูของจริงทุกคน จะทุกท่านจะเห็นเลยว่าสีทองเลย
สวัสดีครับตั้งแปดสิบท่านครับแปดสิบเอ็ดท่านนะจ้า
มาชีวิตไป
มามามา
ออกคุณเลยว่าไปไหน
ช่วงนี้เรา วอร์มวอร์มพระเอกก่อนก่อนเตะบอลนะครับ มาแล้วมาแล้วจ้า สวัสดีครับมาแล้วจ้า
เขาไปเอาเงิน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปรับตังค์
จะส่งคลิปสั้นๆให้นะครับคุณตา เย่เย่เย่มาแล้วคุณตามาแล้วเย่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 
ฮะ ฮะเอากระซิบเป็นยัง
มาแล้วมาแล้วพระเอกอืม เลือกเอ่อเลือกเลือกเมนูเองไข่สดๆจ้ามามา
เห็นแค่บอลเฮ้ยเตะเดี๋ยวเตะ
เบาเบาเบา เดี๋ยวเห็นสีส้มๆไง
โอ้
ไม่ใช่ไม่ใช่ยังไม่ได้น่าจะไม่ได้เล่น นึกว่าเป็นอย่างอื่น
อ่ะ ทำไมคือกลัว
สีมันด่าย่านบ่
สีมันส้มๆไง
มันไหลไปหรือเปล่า
เออมันไหลไปพระเอกหลบเฉยๆ
แรง เฮ้ยเต่ายังว่าเนี่ย ลูกบอล
ถ่ายให้พี่ตาหน่อยเอาแบบรอๆเลย
เราของที่มาจากอันนะสอง
อ่าพี่ตาขวัญใจพระเอกเนี่ยเดี๋ยวถ่ายรอๆเลย
ต้องให้แกเราของคนน้ำเลย เชือกตกเราเนี่ยคือ
นึกว่าจะยก อันนี้มาแล้วเนี่ยอ๋อเป็นไงพี่ตาสวยไหม แคปเลยแคปไปเลยไปแคปหรือจะเอาหรือจะให้ส่งส่งก็ได้นะ เดี๋ยวถ่ายเผื่ออยู่ ชูวับ นี่โอ้เฮเย่ ไม่ต้องยาวไม่ต้องยาว
ถ้าออกไปข้างนอก
แล้วก็ไปใส่เพลงสักหน่อยเอาสามสิบวิพอ
แจ่มจันทร์
เอาขึ้นไปเทิงถนนจังไรบ่ ขึ้นไปก็ยืนอยู่คนคนหนึ่งยืนอยู่พี่คนหนึ่งมันก็ไปลงไปน้ำดอกเบื้องเรา
โอเค
ตื้อลงไปมันก็ห่วยบอกยังเลิก
สู้ๆนะ
ลอยได้เลยตัวขนาดนี้
พ่อเอกแอนต้าอ๋อสวัสดีครับคุณวรัยรัตน์สวัสดีครับสวัสดีครับมาเลยครับคุณ
ว่าจมดอกเว้ย
พี่ศิรตามาราจาคุณพี่อุไรรัตน์คุณประสมคุณนา รัวๆเลยครับ โอ้อยากให้มาอยู่ด้วยกันนะคุณตาเลยมาวิ่งไล่พระเอกอยู่เนี่ย เมื่อวานเมื่อวานพี่ตาเขาก็มานะเมื่อวานนี้
มาเราไม่เล่นนะผู้ใดเนี่ย
เขาเขาเขาก็ช่วยเผยแพร่อยู่นะเขาเอาคลิปไปลงหลายหลายช็อตอยู่เหมือนกันเด็ดๆทั้งนั้น อ้าวป้าพาต้วมเตี้ยมมาแล้วต้วมเตี้ยมมาแล้วป้าพาตึงตึงตึง <laughs>
เนี่ยเอาไหมหรือเปล่า
อ่าช้อปปิ้งอีกหน่อยสิ อืม
ดูตัวเบลเลอร์เธอเลยช้างสี่ศูนย์สองตัวรวมกันเนี่ยแหละ
อืม เนี่ยมาไป ไปแล้วไปกัน ออกไป
ไปไหนอ่ะเอามาเล่นออกหน้าไปเลยรีบออกหน้าดิไปเร็วรีบรีบไปออกหน้าอย่าให้แกหยุด
คือ วิ่งเลยวิ่งเลย
น้องไปตีตึกพระเอก เกาะเกาะหางพระเอกไปได้ไหม
ระวังลูกส้นเนี่ย
ไม่ได้
จะเจอลูกส้นพระเอก
เอ๊ะ
จะแตะตัวต้องให้รู้ตัวก่อนนะถ้าไม่รู้ตัวคือลูกส้นนะ
เอ๊ะโอ้มึงขนของเขาขนกูขาเงาไปนั่นคน
มา หุ่นนะ
โอ้พุ่นอ่ะ
อยากกินเด้งได้ปะ
มอง มองไกลๆตัวน้อยนะพี่จ๋าพอมาไกล
เออหน่อยเสียตัว
ๆเราสูงแค่จักรแลเอง
<laughs> ปวดมึงฟังเสียง
อ่า ช้อปปิ้งใบมะม่วงแล้วมะม่วงแล้ว มีอะไรกินได้มั่งพระเอกจัดเลย งานนี้เราต้องช้อปปิ้งให้เต็มกระเพาะไปก่อน
ยังออกไปไกลเยอะน้อยนี่น้อย
เดี๋ยวไปไหนเจ้าหน้ากัน เจ้าหน้าก็ฮอดผู้เนี้ยสระบุรี ตอนนี้เริ่มเริ่มไกลขึ้นไปเรื่อยนะเริ่มเริ่มเขาเรียกว่าปรับพื้นที่มาเรื่อยๆเราตอนนี้เราขยายอาณาเขตแล้วครับผม มาขยายอาณาเขตเขตพื้นที่ตรงนี้เป็นที่ของเรา
แม่งด่าบ่เท้าเอาเลย
แมนแมน
ผมผมขี่ไปเข้าเมืองผมขี่ที่ไหนไปไปกับยายล่ำผมยังไม่ไปเลย
ต่อไปเราก็จะเข้าเมืองแล้วนะ <laughs> สวัสดีครับทุกคนจะไปไหนอย่าเพิ่งไปไหนเราตอนนี้เที่ยวแล้วนะเนี่ยเราเที่ยวแล้วพาไปเอกเที่ยวแล้ว เป็นไงล่ะ โอ้ย นี่นี่เห็นไหม
ใส่แนวกิน
ข้างหน้านะครับ พาพ่อเอกพาพ่อเอกมาเที่ยวพาพ่อเอกเที่ยว
ไปเที่ยวพาไปตรวจเส้นทาง
ตรวจเส้นทาง
ตรวจเส้นทางที่ วันงาน
อ๋อ
เฮ้ยมาเดินแล้วตรงนี้อย่าไปลาดยาง
เดี๋ยวเราต้องเอารถไถมาปรับตรงนี้
ครับนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ มาแล้วเรามาสำรวจแล้วตอนนี้ เดินไม่ไหวต้องขี่รถใช่ไหมตามพ่อเอกไม่ทันนะ ตามพ่อเอกไม่ทันเพราะพ่อเอกเดินไว
แก่แล้ว
อ๋อโอเคแล้ว มีคนเดียปลื้มเยอะอยู่นะ ลองที่ใบเล็กใบเล็กเป็นไง
ระวังตกเด้อ
ตกมาดอกแหมว่าเอกไม่ได้โง่ก็จะมึงคิดถึงมึงไม่ได้
นี่ไง นี่
ตรงเนี้ย ถนนตรงนี้มันกว้างแค่ไหน
นะฮะ มันมันมีมันมีสันอยู่ไอไอไอตรงนี้มันที่ของเราที่เขาเอาดินมาเสริมมั้งครับคล้ายๆว่าเขาขุดบ่อแล้วเขาเอาดินขึ้นมาไว้นี่ไงบ่อเนี้ย
เราจะได้รู้ว่าไหลทางมันกว้างขนาดไหน
ที่ที่ตัวนี้มันที่แผงนี้มันถึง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 นี่ไหม
ไถมาดันไง
พระละ
ครับ
พระละ
ครับ
ที่ที่พระเอกมาถึงนี่ไหม
เนี่ยก่อหวกเนี่ยตรงไปเนี่ย
อ๋อนี่ถึงนี่ใช่ไหมอ๋อนี่กองห่วงนี่
เนี่ยก่อหวกในแนวแดนนะก่อหวก
อ๋อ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 รับทราบรับ
เนี่ยตรงไปหาก่อก่อหวกเนี่ย
เหี้ย
อ๋อ ตรงไปตรงทางน้ำนี่ใช่ไหม
ครับ
อ๋อนี่ใช่ไหมโอเค
ครับเนี่ยก่อหวกเขานี่ตรงไปนั่นไปหาต้นตัก
อ่าสำรวจพื้นที่สำรวจพื้นที่พระเอกสำรวจพื้นที่
มันต้องเอารถไถมาดัน
อีต้มแซ่บเดี๋ยวมึงแบน
มันต้องเอารถไถมาดัน
อีต้มแซ่บนี่มึงแบนแน่นอน อุ้ยทำไมหมามานำนี่อีต้มแซ่บเอ้ย อืม
ไอ้เหี้ยแม่งมุดน้ำอยู่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว
แม่งลอยคออยู่เมื่อกี้นี้
ตัวอะไรตัวเหี้ยใช่ไหม อ่ามาหาปลามันมาหาปลา
หน้าให้ดี
หมดในน้ำนู่น
หน้าให้ดีก่อน ออกตรงนี้มาสองอัน
อ่าทุกคนจะไปไหนอยู่ด้วยกัน ตามพระเอกเนี่ย โอ้ย อ่าตอนนี้พระเอกท่องไพ่นะครับทุกคนตอนนี้พระเอกท่องไพ่แล้ว
ไม่คิดเลย
เข้ามาจ้าเข้ามา
ต้องเดินวิ่งไปประกาศอะไรช้างมา ทุกคนจะเตรียมตัว ออกมาถ่ายรูปกันทีนี้ดังหึ่งเลยช้างออกมาเดิน
กินนี่พระเอกย่างทางลูกหลังอ่ะ
นี่ไง พระนี่นี่ใช่ไหมต้นต้นอะไรนั่นน่ะ
มั่งมี
ต้นมังมีใช่ไหม
แม่นบอก
นี่ไงครับทุกคนต้นมังมีนี่ไงเขาปลูกเป็นสวนเขาปลูกขายนะ แต่แต่นี่ก็ต้นปลูกต้นมังมีไปขาย
น่าจะหนึ่งร้อยปีอ่ะ
โอ้ไม่อยู่หรอกลูกเลย
ร้อยกว่า
อ่าศูนย์กลางเมตรกว่า
นี่แหละเขาปลูกเป็นเป็นอาชีพเลยนะต้นมังมี
ไม่อยู่หรอกต้นปีหรอก
เนี่ยปลูกเป็นสวนเลย
ต้นร้อยปีต้นคนนี้เห็นไหมเนี่ย
พอยังพอยัง เนี่ยต้นมังมีครับทุกคนเนี่ยเนี่ยต้นมังมี
เฮ้ยมึงเดินออกไปก่อนเลย
เดี๋ยวมาวนกลับตรงเนี้ย
วนนี่ยังกลายเป็นยังไปพี่เลยพี่
ไปเลยมันบ่โอเค
ไปทุกวันก็เจอนี่เปียแล้ว
เออ มามามานั่นนั่นมาแล้วมาเลย
สวัสดีสองหมื่นท่านด้วยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับร้อยยี่สิบสี่ท่านนะครับผม
เนี่ยนะต้นมั่งมีจันทร์นะตั้ม
อ่า
โอ้ ไม่ได้ซื้อไม่ได้
มาแล้วมาแล้วร้อย
ไม่ได้ขอซื้อจากต้นในปลูกหน้าบ้านนะ
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
เดี๋ยวขี่รถยนต์มาฝั่งนี้จะขุดอะไร
เฮ้ยขี่ไปทางไทยทางเลย
อ้าว
โอ้ขี่ไหลอะไปไป
อากาศหนาวก็เดินไงเดินบริหารร่างกาย
ปลาลงมาเที่ยวขี่ไหลแล้ว
ถามว่านี้ต้นอะไรบอกว่าต้นรัก รักอะไรรักขโมยเหรอ
เออขี่ไหลอยู่นั่น
มึงก็ได้ ต้นรักรักขโมย
เป็นยางเลยขี่ไหลแล้วเอา พูดไปเอาทั้งพูดไปอย่าได้เปรียบเอาข้างหน้าพูดไป
อ๋อ สายไฟสายไฟสายไฟ รูดรูด โอ้ยเล่นเสียวแล้วป้าพาเล่นเสียวนะ มาจ้ามาจ้าจะเพิ่งไปไหนนะครับอยู่ด้วยกันนะครับพระเอกท่องเที่ยว สายไฟสายไฟ ขาจะยังลง พระเอกมาแล้วไป ไปไป ไปแล้ว
ไปไปไปก่อนไปก่อน พ่อเอกมาแล้วพ่อเอกมาแล้ว
เอารถมาให้เฝ้า
ไปรถมารถมานะ
หยุดหยุด เดี๋ยวรถมา รถมารถมาจ้า อ่า รถมาติดไฟแดง อ่าหลบเลยจ้าชิดซ้าย
ไป
มาเลย มาเลยมาเลยผ่อนคลายวันนี้วันผ่อนคลายโอ้วันนี้เราเดินไกลมากเลยเนี่ย เดินมาห้ากิโลแล้วเนี่ย
เฮ้ยมาพอบ้านเลขที่นี่หน่อยเลขเจ็ดสามเลขสวยพอดีเลยเจ้าเฮ้ย
เลขสวยนี่เลขสวย
แฟนงั้นเนี่ย รับประกันเลย
อ่าเป็นไงหายแล้วนะหายแล้วนะ
เพราะบ้านเลขที่ตกก็โยงเคยเห็นแล้ววะ
มามา
เจ็ดสาม
เมื่อคนเอก
ขับรถตาม
ได้
ให้แล้วให้เราเลือกเองเลย
เรื่องคนนี้เอกที่ทิ้งใบไผ่เด้อ
ไอ้แซ่บมึงมาเนี่ยหมาเอาอีหลีเลย
มาเอาเด้อ
เสื้อมันบ่อยากหมา
อ่าเดี๋ยวเขาพี่เลย
อ่าโอ้แวะเลยแวะเลย อ่าแวะแล้วแวะแล้ว
แวะปั๊มก่อนแวะปั๊มก่อน
เนี่ยปั๊มเออได้แล้วได้แล้ว
เอกเอายาเด้อ
โอ้โหเจอเนี่ยเปียแวะแวะช็อปเองเลย
เขาให้เยอะสิ
เคยมาตัดครับ เคยมาตัด
แล้วว่าตัดแล้วว่าตัดได้มือเดียวแล้วเสียไปแล้วไม่เขาว่ารักตัดไปหมดอีก แซ่บ เป็นแปลงที่มาซื้อแปลงที่กินประจำ
อืม แปลงนี้มากินประจำนะครับทุกคน เคยมาซื้อแล้ว วันนี้มาให้ชิม มาชิมฟรีเลยวันนี้มาชิมฟรี
นี่นี่นี่ สองใจจะกลับหรือจะไปต่อ
ไปเลยไปเลยเริ่มแซ่บไปไปไป ครับครับ
ไม่ได้หรอกไก่ไม่ได้ไม่ไปหรอก
<laughs> มันอยากมานำอยู่อ่ะ
เตรียมมาใส่มาด้วย
เออ สร้างสร้างอยู่เนี่ยสร้างอยู่เนี่ย
มันแล้วเพราะว่ากระจุกกระจับไปย่านมันตกใจเนาะ
อืม
รองเท้าพี่เดี๋ยวเขา
สวัสดีจ้า
ไปได้ว่า เอาหน้าบ้านวะ ใช่ค่าคืบเนี่ย ไป นะ
ไปลองเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ว่าไปก่อนเพื่อจะได้ประสบแก่ไม่ได้
อีกสักหน่อยอีกสักหน่อยอีกสักหลายๆคำหน่อย
แต่เพิ่นแต่นัดสิตื่นเด้อพระเอกอ้อมเขาเพิ่นแต่นัด
ยังไม่ได้บอกเลยด้วยนะ
เบิ่งว่าร้องกับคอเด้อ
หนูขอนั่งหันหลังขึ้น
พระเอกขอไปพูดไปลูก
ขอพี่ขึ้นรถเร็ว
มาพ่อมามีครั้งหนึ่งต้องมีครั้งสองพ่อ
เออ
มาออกกำลังกายพ่อ
นี่เราเดินไกลสุดแล้วเนี่ยวันนี้เราเดินไกลสุดแล้วเนี่ย
สิบแปดเดือน
เราเดินไกลสุดแล้วเนี่ย
สิบแปดเดือน
อ่าวันนี้พาพระเอกท่องพายโอ้ยเสียดายนะคุณตาน่าจะอยู่กับเรานะ โอ้ยมาทันไหมเนี่ย ศิรตามาทันไหมเนี่ยคุณคุณพี่ศิรตามาทันไหมเนี่ย เดี๋ยวส่งคลิปให้ส่งคลิปตัดให้
โชคดีเธอบอก โชคดีทั้ง บ้านไหนก็ได้ดู คนอื่นต้องไปเห็นนะ
ช้างเผือกผ่านหน้าบ้านแล้ว
ครั้งแรกเลยครั้งแรกเลยในสองปี เนี่ย ต้องยกความดีความชอบให้ผม
สิบแปดเดือน
เนี่ย ต้องโชคดีความดีความชอบให้ผม ผมแอบขโมยมาเที่ยวกับต้า
ไอ้กล้องน้ำที่ผ่านหน้าบ้านเขาอ่ะ
ตัวนี้บ่
เนี่ยบ้านนี่แหละวัดที่สุดจะมอง้นี่แหละ
โอ อันนี้เป็นข้องที่กันเนี่ย
ครับ
มาหลายเยอะเว้ย
ไปไปเร็วไปเร็ว
ใจมันไม่ได้หรอกมันแค่เห่าแค่นั้นแหละ
อืม
นู่นนู่น อ๋อนี่ไงนี่ไง
หมาเนี่ยช้างเนี่ยเตะเลยแหละมาไกลบ่ได้
อย่างนี้ต้องปล่อยนะหมาเนี่ยดื้อๆเนี่ย
เบื้องหลังไปเบื้อง
อ่าอย่ากระพริบตาครับผมทุกคนอย่ากระพริบตา
เออเฮ้ยตายอย่างไรไปเดินเย็นละรอบเย็นละรอบแล้วพอดีคือแข็งบังเลย ออกกำลังกายปุ๊บปักเลย
อ่าให้พ่อให้พ่อชิมหน่อย ให้พ่อชิมหน่อย ให้พ่อชิมหน่อย
ไม่แม่เจอบ้านเลย ไม่แม่เจอบ้านให้เขาบ้านเขาได้ไว้เมื่อกี้แม่เขาไปเจอบ้านเพื่อน
สวัสดีครับ ได้ครับได้ครับ แบ่งกันในคลิปนี้แบ่งกันเลย
เออ ของมาส่งตัวเองเนี่ยของเบิร์ดเนี่ย ให้แล้วสองตัวเลยเนี่ยยืนยางไปเรื่อย ยืนไปยืนไปลุกยืนไปเดี๋ยวพระเอกจับยืนไปเลย เออไปขี่ไป ออกหน้าไปก่อนเลย
เออ